ต่อไปหัวฉีด
ต่อไปหัวฉีด
ต่อไปหัวฉีดนะครับมาฟังดีๆนะคราวนี้ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นหัวฉีดนะ
นะครับเราเช็คไฟหัวเทียนแล้วนะครับ ไฟหัวเทียนมาปกติดีนะครับเราดูแล้วมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันมันหัวเทียนปกติเป็นของใหม่ด้วยนะจ่ายจ่ายไฟออกมาชัวร์เลยนะครับเราก็กระโดดไปดูที่ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าเป็นหัวฉีดเป็นหัวฉีดเนี่ยเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง จ่ายโดยแรงดันนะครับของมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับเพราะฉะนั้นหัวฉีดจะต้องมีมอเตอร์ปั๊มติ๊กเป็นตัวสร้างแรงดันให้กับหัวฉีดเพื่อจะจ่ายมาเป็นฝอยละอองนะครับ
I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we could link up. Working all the time, make it dollar. Be a student, try to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, glowing so bright, I'm going nowhere. I'm riding high and it just goes up. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa, I like it better when we all get loud.
เราต้องมาไล่ขั้นตอนนะครับอันดับแรกเลยนะครับรถหัวฉีดนะครับ หัวเทียนไฟมา แล้วเราจะเช็ค การจ่ายเชื้อเพลิงของรถหัวฉีดเราจะต้องตรวจเช็คอะไรก่อนครับใครรู้พิมพ์มาหน่อยครับ
ผมรู้
อาจารย์รู้ ดีมากถ้าอาจารย์ผมไม่รู้เนี่ยอาจารย์ก็ไม่ต้องไม่ต้องรู้แล้ว นะครับเพราะนั้นเราเราจะต้อง service รถหัวฉีดเนี่ยนะครับเราต้องตรวจสอบอะไรก่อนนะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับ นะครับตอบมาเลยครับตอบมาได้ตอบได้ครับ
ใครรู้ตอบเลยใครรู้ตอบเลย
นะครับ น่ารักมากนะครับ
ถ้าผมตอบเดี๋ยวมันจะเป็นการเฉลยไม่ได้
เป็นการเฉลย นะครับ แรงดันปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กนะครับแหมมีพี่ช่างเราค่อนข้างจะ
ค่อนข้างที่จะ
เยอะเยอะแรงดันจากปั๊มติ๊กนะครับต่อกันมานะครับอันนี้ผมเฉลยเอ้ยผมอ่านตามที่ที่พี่น้องช่างตอบมานะครับแรงดันปั๊มติ๊กนะครับแรงดันปั๊มนะครับแรงดันปั๊มใครที่นะครับเข้ามาใหม่นะครับเตรียมสมุดจดนะแล้วก็แชร์ด้วยนะครับแชร์แล้วกลับไปดูย้อนหลังนะครับ แชร์แล้วกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะนะครับจดได้เลยนะครับย้อนหลังดูได้นะครับ ดูน้ำมันในถังก่อนครับว่ามีน้ำผสมอยู่ไหมนะครับแรงดันครับแรงดันแรงดันนะครับแรงดันนะครับแรงดันนะครับ ถ้าเป็นรถหัวฉีดเราต้องดูอะไรก่อนอันดับแรกนะครับ นะครับต่อมาเป็นแรงดันทั้งนั้นเลยนะครับก็คือแรงดันปั๊มติ๊กนะครับก็โอเคตามขั้นตอนนะครับฟังนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนจดตามขั้นตอนนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องดูแรงดันมอเตอร์ปั๊มติ๊กก่อนโดยใช้เกจวัดแรงดันอาจารย์ ส่งเครื่องไม้เครื่องมือหน่อยนะครับเพื่อจะให้นักเรียนได้ชมกัน เกจวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือมอเตอร์ปั๊มติ๊กจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้นะครับเป็นเกจวัดนะครับก็ เดี๋ยวผมดูตัวใหม่ นะครับเป็นเกจวัดนะครับเพราะฉะนั้น หรือใส่น้ำผิดนะครับ วัดแรงดันของมอเตอร์ปั๊มติ๊กก่อนนะครับว่าแรงดันของมอเตอร์ปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับอยู่ที่ค่ามาตรฐานไหมนะครับอยู่ที่ที่เขากำหนดไว้ไหมสามบาร์ไหมนะครับใกล้เคียงได้ไม่เป็นไรนะใกล้เคียงได้นะครับ แรงดันปั๊มติ๊กนะครับเสร็จแล้วนะครับเราดูมอเตอร์ปั๊มติ๊กแล้วมันได้ค่ามาตรฐานอันนี้ผมจะบอกในกรณีที่มันใช่นะที่มันถูกต้องทั้งหมดนะนะครับที่มันที่มันใช้งานได้นะเพื่อจะไล่ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อให้มันถึงจุดสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมบอกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วมันจบเลยแปลว่าเจอแล้วปัญหานะครับเพราะฉะนั้นการไล่ปัญหามันจะไล่ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายนะผมจะให้ไล่อย่างนั้นนะแล้วค่อยวิเคราะห์ว่าเครื่องยนต์น็อกนะครับเครื่องยนต์มีปัญหานะครับอันนี้คือเกจวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับหรือมอเตอร์ปั๊มติ๊กก็กลับหัวนะครับอาจจะดูกลับข้างเนอะนะครับตัวนี้เป็นตัววัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะทุกคนต้องต้องมีไว้นะครับถ้าในยุคนี้มันถูกครับแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับ นะครับก็คือให้วัดแรงดันมอเตอร์ปั๊มติ๊กก่อนเลยนะครับ ถ้าวัดแล้วมัน มันยังไงมันปกตินะผมจะบอกปกติก่อนนะเพราะว่าถ้าบอกผิดปกติเดี๋ยวมันจบแค่ตรงนี้งานไปสอนต่อไม่ได้ <laughs> มันสอนต่อไม่ได้เพราะนั้นให้ปกตินะครับพอวัดแล้วแรงดันปั๊มติ๊กปกตินะครับ เราก็ไปดูที่หัวฉีดต่อนะครับ นะครับเราก็ถอดหัวฉีดดูก่อนนะครับต่อจากแรงดันแรงดันได้นะนะครับอันนี้จดนะครับวัดหัวเทียนวัดไฟไปวัดแรงดันมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ วัดหัวฉีดครับ ดูหัวฉีดเลยครับถอดออกมาเลยครับถ้าหัวฉีดมันจ่ายเป็นฝอยละอองตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยว่าทีนะอันนี้ผมให้คร่าวๆก่อนนะนะครับหัวฉีดเป็นฝอยละอองเนี่ยนะครับก็ให้เราดูจากสายตาก่อนนะหรือเอากระดาษมาทดสอบดูตรงนี้เราต้องฝึกนิดนึงนะต้องดูให้มันชัดเจนหนึ่งว่ามันเป็นเส้นแบบไหนหรือเป็นฝอยละอองตามอ้าวช่างหงไปไหนวะ
เดินเดินไป
ช่างหงไปไหน
น่าจะร้านค้า
เหรอโอเค เพราะฉะนั้นเราจะต้องต้องฝึกดูตรงนี้ก่อนนะว่าหัวฉีดเป็นฝอยละอองแบบไหนนะครับ standard เป็นแบบไหนนะครับแล้วก็รูเล็กรูใหญ่เป็นแบบไหนนะครับตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะแต่แต่เราให้รู้ขั้นตอนก่อนนะพอเราเช็คหัวฉีดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นฝอยละอองปกตินะครับมันจ่ายปกตินะครับแรงดันมาปกตินะครับ ต่อไปดูอะไรต่อนะครับ ต่อไปดูอะไรต่อครับถ้าจบที่ตรงนี้แล้วมันปกตินะครับหัวฉีดปกติแรงดันปกติต่อไปดูอะไรต่อครับใครรู้พิมพ์มาเลยครับ